นโยบายข้อหนึ่งที่ปรึกษาเรื่องการบ้าน ถ้าน้องๆคนไหนมีปัญหาเรื่องการบ้านสามารถมาปรึกษาพวกพี่ได้สองเสียงจากสายปวคือทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พวกพี่จะเปิดเสียงจากสายปว วันจันทร์ถึงวันพฤหัสพี่จะเปิดเพลงวันละหนึ่งถึงสองเพลง สามารถมาขอได้ส่วนวันศุกร์พี่จะเปิดเป็นคอนเสิร์ตสามหนึ่งนาทีมีระเบียบคือทุกครั้งที่จะไปช่วยน้องพวกพี่จะยืนอยู่หน้าประตูเพื่อตรวจการแต่งกายและตรวจกระเป๋าน้องๆเพื่อไม่ให้พกของผิดกฎหมายมา สี่แดนเซอร์จานคือน้องๆคนไหนอยากเต้นสามารถมาปรึกษาพวกพี่ได้และพวกพี่จะสอนน้องเต้นห้าสิ่งประดิษฐ์จากขยะน้องๆคนไหนอยากประดิษฐ์อะไรหรือทำอะไร สามารถมาพวกพี่ช่วยได้แล้วพวกพี่จะแล้วพวกพี่มีของตอบแทนในใจคือของรางวัลแต่ต้องสุ่มเอานะคะแล้วแต่วัน
อ่า
เก่งนะคะ เป็นนะคะ
รายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานสภานักเรียนปีการศึกษา สองห้าหกแปด ได้แก่ เบอร์หนึ่งพี่นิรชา อยู่พรรคคนดีศรีประชาราษฎร์เบอร์สองพี่กรัญยุตา อยู่พรรคสักครู่ เบอร์สามพี่สุธิตา อยู่พรรคเพื่อน้องพี่พร้อมพัฒนา เบอร์สี่พี่ธนถา อยู่พรรคเพื่อพบพบเพื่อพัฒนา เบอร์ห้าพี่อรนลิน อยู่พรรคคนรุ่นใหม่ หัวใจน้ำเงินแฝด เบอร์หกพี่สมัติพรรคแนวพัฒนา เบอร์เจ็ดพี่รุจิลา อยู่พรรครวมใจปว เบอร์แปดพี่กันวลา อยู่พรรค ChompoophanthiP เบอร์เก้าพี่กัญญาพัฒน์ อยู่พรรคร่วมใจพัฒนาปว เบอร์สิบพี่ปณิษฐา อยู่พรรคเพื่อลบพบเพื่อพัฒนา เบอร์สิบเอ็ดพี่ธัญญาลักษณ์พรรคคิดให้ไกลไปให้ถึง หนึ่งคนดีศรีประชาราษฎร์ได้สามสิบแปดพรรคสักครู่ได้ สิบเก้า เพื่อพี่น้องพี่พร้อมพัฒนา เพื่อน้องพี่พี่พร้อมพัฒนาได้สามสิบ เอ็ดเพื่อพบเพื่อพบเพื่อพัฒนาโหในชื่อพรรคแต่ละพรรคห้าสิบหก คนรุ่นใหม่หัวใจน้ำเงินแสดได้สี่สามนะฮะสี่สิบสาม พรรคที่หกนะคะแนวพัฒนา ได้ประมาณหกสิบหกหรือไม่ก็หกสิบเอ็ดครับเขาเขียนไม่ดี ร่วมใจปวได้หกสิบ ChompoophanthiP สิบเอ็ดร่วมใจ กันพัฒนาปวได้สิบเอ็ดเพื่อลบพบเพื่อพัฒนาได้หก คิดให้ไกลไปให้ถึงได้สิบหก อ่าและอันนี้บัตรเสียนะคะบัตรเสียไทยสามารถบ้านหัวโดมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับห้าครับและคำขอบคุณของผมก็คือ คือสวัสดีวันศุกร์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอรลินอ่อนศรีชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามวันนี้พี่ก็จะมาขอขอบคุณคะแนนเสียงโหวตจากน้องๆทุกคนนะคะ พี่ๆจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะรักน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธนถามั่งคั่ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ พี่ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่น้องๆโหวตให้พี่ได้เป็นรองประธานสภานักเรียนค่ะ พี่ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือดังๆกับพี่ทั้งสามคนอีกรอบหนึ่ง
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรลินอ่อนจิ๋วชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
เอ่อเพราะอะไรครับคุณถึงถึงคุณอยากเป็นสภานักเรียนครับ
เพราะว่าอยากมาพัฒนาโรงเรียนให้ดีกว่านี้ แล้วก็พัฒนาสังคม แล้วก็อยากลองมาทำหน้าที่ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
พี่ชื่อเด็กหญิงธนถามั่งคั่ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
เอ่อคุณมีปัญหาอะไรที่คุณอยากแก้ไขให้โรงเรียนมากที่สุดครับ
เรื่องขยะค่ะ
อ๋อโอเคครับ เพราะอะไรครับ
น้องเวลาน้องกินขนมแล้วชอบทิ้งขยะไว้ตรงที่ตัวเองนั่งกินค่ะ ไม่ชอบเอาขยะไปทิ้งค่ะ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ
พี่ชื่อเด็กหญิงวิจิราชินนุชอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
คุณคิดว่าผู้นำที่ดีควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
หนึ่งมีระเบียบวินัยสองมีความน่าเชื่อถือสามรักษาความสะอาดสี่เป็นผู้นำได้ห้าดูแลรักษาน้องได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ